สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมทักทายกันเช่นเก่าเช่นเคย บรรยากาศในมื้อเช้าตะเช้าตะเสียวนะครับ มันเป็นอะไรที่ฟีกสุดยอดเลยพี่น้อง ตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆเจอหมอกครับผมบรรยากาศตามท้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ก่อนที่ฟ้ารุ่งอรุณนะครับ ฟ้าสางครับผม ที่ตามหัวไร่ปลายนาเรานะครับ มาชมบรรยากาศ เรามาวิ่งออกกำลังกายนะครับ เพราะว่า อยู่ที่ไร่ที่สวนหัวไร่ปลายนากันนะครับ มาชมบรรยากาศกันนะพี่น้องนะ ก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศอากาศดีนะครับพี่น้องเช้าๆผมชอบเลยครับอย่างนี้ มาอยู่มาชมนะครับ อากาศบรรยากาศบ้านนอก ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ มันเป็นอะไรที่ฟิกที่สุดเลยนะครับ เป็นบรรยากาศ ที่สุดยอดนะครับ บ้านเรา นี่นะครับผมบรรยากาศบ้านเรา ตอนเช้ามาน้ำค้างนะครับ ในตรงที่นะครับ น้ำค้างน้ำหมอก ตาม ไอ ต่อฟางนะครับ ต่อสั่งต่อฟางข้าวฟางข้าวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับ ที่ หัวไร่ปลายนานะครับ บ้านๆนะครับ ชอบเลยครับบรรยากาศแบบนี้ อันนี้เป็น หมอกหมดเลยครับ เดินเข้ามานี่ก็ เต็มเป็นด้วยหมอกนะครับ แต่ว่าเราจะ ในกล้องเราอาจจะมองไม่เห็นมันไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่า ถ้าเห็นมองด้วยตาเปล่าจะเห็นหมอกเต็มหมดเลยตอนที่ยืนตรงนี้ก็หมอกนะครับ ไม่ใช่ไม่หมอกนะครับ ไม่ใช่ไม่มีหมอกนะครับ หมอกนะครับ นี่เลยครับผม สุดยอดนะครับ ถ้าอยู่บ้านเรานี่มันมีอะไรทำแล้วก็ให้มันสนุกสนุกเนี่ย ผมว่า มันอยู่ได้นะครับ แต่คนอื่นเขาก็ อยู่กันได้เห็นกันได้นะครับ มันไม่มี เราก็ต้องพยายามนะครับ อยู่ให้ได้นะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ดิ้นรนอ่ะ เราก็ อยู่ได้นะครับพี่น้อง ถ้าดิ้นรนให้มากแล้วมันจะเจ็บตัวเองนะครับ มันเจ็บอะไรตัวเอง เพราะว่า อนาคตข้างหน้า เราไม่มีอะไรที่จะ กินนะครับ คือเราไปจากบ้านเนี่ย พอเรากลับมาเราก็ต้องมีเสบียงใช่ไหมล่ะ มีที่ทำกิน พอเรามาทำตอนแก่มันสายไปแล้วพี่น้อง มันไม่มีอะไรที่จะอันนั้นแล้ว เราต้องเริ่มนะครับ เริ่มแต่ตอนนี้ อย่าไปว่า อุ้ย ไปทำงานแล้วแต่งตัวดี อย่างงู้นอย่างนี้ ทำแล้วสบาย มันไม่เป็นอย่างเหมือนที่เราคิดนะครับพี่น้อง เราพยายามมาหาอะไรใหม่ แหวกแนวสักหน่อย พอเราโตขึ้นเราจะได้เรียนรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ คลิปนี้ก็มันไม่มีอะไรมากนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาก็อย่างนี้แหละครับ บ้านนอกบ้านนอก ไม่มีอะไรมากครับผม ก็อำลาพาจากพี่น้องป้องปายทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังรับเบิ่งกันนะครับผม อำลาพาจากพี่น้องป้องปายทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ